ยี่สิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ คอมเมนต์นี้นะ แผนถ้าแผนเอาเปรียบเรานะครับเรียกร้องให้ศาลล้มละลายกันเถอะนะฮะ ถามว่าเป็นไปได้ไหมนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับแต่ว่าเราต้องรักษาสิทธิตัวเองด้วยการประชุมเจ้าหนี้ลงมติ เดี๋ยวไปดูว่าเงื่อนไขการลงมติ เห็นชอบไม่เห็นชอบเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะที่ผมแบบว่า ทั้งหาข้อมูลแล้วก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีผู้ติดตามช่องด้วยที่ มีความรู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้นะครับแล้วก็ให้ส่งส่งรายละเอียดมาให้ผมได้ศึกษาด้วยนะก็ขอบคุณผู้ติดตามด้วยนะครับ มติยอมรับแผนนะครับต้องเป็นดังนี้นะครับ ที่ประชุมเจ้าหนี้นะแต่ละกลุ่มนะครับ มีมติของเจ้าหนี้ฝ่ายข้างมากและมีจำนวนไม่น้อยกว่าสองในสามแห่งจำนวนหนี้ทั้งหมดของเจ้าหนี้ครับและสองครับ ที่ประชุมเจ้าหนี้อย่างน้อยหนึ่งกลุ่มนะครับมีมติเจ้าหนี้ฝ่ายข้างมากและมีจำนวนไม่น้อยสองในสามเช่นกันครับแห่งจำนวนหนี้ทั้งหมดของเจ้าหนี้นะครับเมื่อนับรวมจำนวนหนี้ของเจ้าหนี้ยอมรับแผนในกลุ่ม ในประชุมเจ้าหนี้นะฮะ ทุกกลุ่มแล้วมีจำนวนไม่น้อยกว่าร้อยละห้าสิบแห่งจำนวนหนี้นะครับ คือการที่แผนเขาจะ สำลิดได้เนี่ยครับถ้าผมตีความไม่ผิดนะ นะครับแต่ถ้าใครถ้าใครตีความเพิ่มเติมก็เม้นมาได้นะครับคือเท่าที่ผมเข้าใจคือว่า เจ้าหนี้ในแต่ละกลุ่มนะครับต้องมีมตินะครับ เห็นชอบนะครับอย่างน้อยสองในสามนะฮะ หรือว่าไม่เห็นชอบนะครับอันเนี้ย ก็มีผลนะฮะ แล้วก็ ที่ประชุมเจ้าหนี้อย่างน้อยหนึ่งกลุ่มต้องอย่างน้อยหนึ่งกลุ่มนะครับต้องมีความเห็นชอบเหมือนกันครับไม่น้อยกว่าสองในสามเหมือนกัน และรวมทั้งหมดทุกกลุ่มเจ้าหนี้นะครับต้องไม่น้อยกว่า ร้อยละห้าสิบแห่งจำนวนหนี้ทั้งหมด ดังนั้นผลการลงมติของเราครับมีผลอย่างมากนะครับว่าเราจะ ได้รับการชำระแบบไหนนะครับเราต้องเข้าประชุมให้ได้มากที่สุดเท่ากับจำใกล้เคียงกับจำนวนที่ ต้อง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 ทุกคนนะครับต้องทุกเคสประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะส่งผลต่อ การลงมตินะครับแล้วก็ศาลพิจารณาเห็นชอบแผนหรือไม่เห็นชอบแผนครับและส่วนนี้นะครับก็เป็นรายละเอียดนะความเป็นไปได้นะครับที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ การพิจารณาของศาลนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับลงต่อจากคลิปนี้นะครับว่าความเป็นไปได้จะเป็นยังไงเพราะว่าคลิปนี้เวลาก็จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยว ว่าเป็นไปได้ว่าศาลน่ะ เห็นชอบกับไม่เห็นชอบ แล้วจะเป็นในแนวทางไหนได้บ้าง ว่ากรณีล้มละลายกับ ไม่ล้มละลายจะเป็นไปในแนวทางไหนได้บ้างขออนุญาตขอศึกษาข้อมูลแบบละเอียดก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาทำคลิปต่ออีกครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ